สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นชุดโน้ตบุ๊กคาราโอเกะเล่นแยก แปด ลายนะครับ ส่ง เอฟ ซี เรานะครับที่อุบลราชธานีนะครับโน้ตบุ๊กนะครับเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ คือประเทศญี่ปุ่น มือสองสวยๆนะครับยี่ห้อฟูจิตสึครับผม สวยมากครับ แล้วก็ลงระบบนะครับ X-Team คาราโอเกะของแท้ Hard Rock ครับ ลงระบบเสียง Soundfront หนึ่งซาวโปรเพียวอันต้าซาวครับ ให้เสียงที่หนักแน่นใกล้เคียงเล่นสดครับ เมื่อเราเสียบ Hard Rock นะครับ ด้านซ้ายมือขวาจะเป็นเสียบกล่องนะครับ ทุกครั้งจะต้องต่อแบบนี้ เมื่อกล่องทำงานจะมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ให้เราต่อสายนะครับ ทั้งหมดตาม number นะครับ ไปยังมิกเซอร์ของเรานะครับ มีทั้งหมด หนึ่งถึงแปด ลายครับ เมื่อต่อครบแล้วนะครับ หนึ่งถึงแปด ลายที่มิกเซอร์ก็ปรับตามใจชอบกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณอยากจะได้กระเดื่อง snare hat tom เบส percussion ดนตรีดังขนาดไหนก็อยู่ที่ใจเราเลยครับตอนนี้ผมทำการปิดดนตรีลงให้เหลือแต่ชุดกลองอย่างเดียวนะครับ ก็ลองไปฟังกันดูครับเมื่อเราเล่นทุกอย่างครบแล้วก็จะได้เสียงแบบนี้เลยครับ แจ่มมากเล่นง่ายสุดๆไปเลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ เรื่องคาราโอเกะเรื่องเครื่องเสียงติดต่อเราได้ครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ หนึ่งซาโปรมิวสิกนครปฐมครับ
หัวใจ ไป